สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเรื่องเล่าความรักสองฝั่งโขงนะครับ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว ผมก็ได้ถามคำถามที่ค้างคาใจของ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่ติดตามคู่พี่นัทกับน้องมินตัน ที่แต่งดองไป ได้เกือบ สองเดือนนะครับ เป็นอย่างไรแฮปปี้คู่นี้คือเงียบแท้นะครับเนาะ ผมก็ได้ตัดสินใจถามพี่นัท เท่าที่ถามได้นะครับนะเพราะว่าก็บ่อยาก อ่ารบกวนเพิ่นปานใดนะครับเนาะ เพราะว่ามายืนยันกับ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้สาวลาวเปิดใจเลยครับ ว่า พี่นัทเพิ่นก็ยืนยันว่าได้เลิกกันแล้วนะครับเนาะ ในฐานะที่ผมทำคอนเทนต์เรื่องราวสองฝั่งโขง แต่ติดตามคู่นี้มา โดนนานนะครับนะ ก็อยากชี้แจงให้ชัดเจนนะครับเพราะว่ามีคนถามหลายว่าคู่นี้เงียบเป็นยังไงคู่รัก อ่าวัยทีนคู่นี้นะครับเนาะรักต่างวัยครับ พี่นัทก็ได้ยืนยันนะครับว่าเลิกกันแล้วนะครับ ได้ส่งน้องเขากลับบ้านปลายเดือนที่แล้วนะครับเนาะ จากกันด้วยดีไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ส่วน ความลึกต่างตื้น ส่วนลึกตื้นหนาบาง สาเหตุที่เลิกล่าผมก็บ่ได้ถามนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของทั้งคู่นะครับนะ ให้ได้รู้รับรู้แต่ว่า สาเหตุ อีหยังก็บ่รู้ละ อ่าท่านผู้ชมก็น่าจะคิด คือกันกับผมคิดไปต่างๆนานานะครับเนาะ แต่ว่ายืนยันว่าเลิกกันจริงๆนะครับ พี่นัทเพิ่นก็ ส่งน้องกลับบ้านหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยดีนะครับนะปลอดภัยไม่มีปัญหาก็คือจัง ตอนมัดแขนกันนะครับถ้าเลี้ยงดูปูเสือบ่ไหวกะ ประเพณีของสปป.ลาวก็ส่งลูกกลับมาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับนะ พี่นัทเพิ่นก็ทำตามสัญญานะครับ อ่าก็ถ้าเข้ากันบ่ได้หรือเลิกลากันก็ จากกันได้ดี ส่งน้องเขาขึ้นรถอยู่หมอชิด กลับมาหาคุณพ่อคุณแม่เขาบ้าน กุดชุ่มอย่างปลอดภัยนะครับเนาะ อ่าต่อไปนี้น้องเขาจะไปจังใดก็บ่ได้รู้กันละนะครับนะเพราะว่าก็เลิกลากันแล้วผมถามชัดเจนแล้ว แต่ว่าก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันได้คือเก่าไปมาหาสู่กันได้คือเก่านะครับนะ แต่ว่าเพิ่นก็ยืนยันว่า บ่ได้หวนคืนกันแล้วนะครับเลิกก็คือเลิก บ่มีปัญหานะครับนะบ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอีหยังทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนุ่มไทยสูงวัยเฮานะ จะไปจีบสาวลาววัยทีนมันห่างกันสี่สิบกว่าปีนี่ให้คิดใหม่นะครับ มันอาจจะเข้ากันบ่ได้หลายๆเรื่องบ่ว่าเรื่องบนเตียงเรื่องสนามรบ เรื่องการทำงานเรื่องการเป็นอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับนะเรื่องการเงินการทอง อ่าพวกน้องๆอายุที่ ต่ำกว่ายี่สิบปียังจะบ่ อ่าได้ มีความคิดปานใดเนาะครับเนาะยังบ่ทันอยากสร้างครอบครัว ยังจากม่วนนะครับยังจากสนุกสุขสนานนะครับอาจจะแทรกไปหาผู้บอกผู้บ่าวหรือ อาจจะไปกับหมู่เขาแหละครับเนาะ ทำให้หนุ่มไทยหลายๆท่านพะวงอยู่นำกันนะครับ เพราะฉะนั้นรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวให้สิงห์เฒ่าไทยหรือ ฉายาที่ผมตั้งให้ในคอนเทนต์นี่แหละครับด้วยความเคารพ ผู้เฒ่าทั้งหลายยุคแปดสิบ เก้าสิบหาสองพันต้นๆเนี่ย คิดจะหาเมียลาวก็หาให้มันสมดุลกันนะครับหาจักยี่จักยี่สิบห้าปีหาหาสี่สิบปีขึ้นไปซะ ถ้าท่านอายุจักสี่สิบปีก็หาจักยี่สิบกว่าปีขึ้นไป ถ้าท่านอายุห้าสิบปีก็หาจัก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดหาสามสิบต้นๆนะครับเนาะ อ่ามันจังสีบรรลุวุฒิภาวะหรือยังความคิด ทำมาหากินการสร้างกันได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าไปหาเด็กน้อยเขาก็ยังห่วงเล่นอยู่บางคนนะครับบางคนนะครับบ่ได้ว่าไผก็ยังดูดบุหรี่ไฟฟ้ากินน้ำท่อมก็คือยังวัยรุ่นไทยครับนะ สักหลอกสักลาย ก็คือน้องคนหนึ่งน่ะสักลายเต็มแผ่นหลังสักลายอยู่ระหว่าง อันนี้นะครับอยู่ระหว่างไข่สองหน่วยสักลายอยู่สะดือเนี่ยหลายคนอยู่ครับสาวลาวที่ผมไปพบไปพ้อนะครับสาวเปิดใจ หรือสาวบ่เปิดใจนะครับเนาะก็บอกว่าสาวไทยสาวลาวนั่นแหละ เขาก็มักม่วน ชีวิตวัยรุ่นสิบแปดฝนสิบแปดหนาวมันก็ผ่านยากนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าหนุ่มไทยคนใด ได้แต่งดองกับสาวลาวอายุน้อยๆนี่ ก็บ่ได้ยึดติดหรอกครับ ก็คือลูกพี่ชาเพิ่นเว้าเลยก็คือหลายๆคนนั่นนะครับนะ เพิ่นก็อายุหกสิบสี่ หกสิบห้าแต่งดองกับ เมียอายุสิบแปด สิบเก้านี่ก็ เขาจะไปก็ไปนะครับ ถ้าถึงวันหนึ่ง เขาจะไปหาแฟนใหม่กับบ่ได้หวงได้ห้ามนะครับ คบกันช่วงคบกันก็ทำให้ดีที่สุดเทคแคร์กันให้ดีที่สุดนะครับเนาะ บ่ขาบ่ตบตีกันบ่ทะเลาะบ่แว้งกัน อย่างหนักนะครับนะ แต่น้องเขาจะไปก็พูดคุยกันดีๆนะครับเพราะว่าชีวิตเขายังจะมีลูกมีเต้า เลี้ยงเขาในอนาคตนะครับนะ เพราะว่าเอากับหนุ่มไทยสูงวัยหกสิบห้าสิบนี่ คงจะมีลูกสร้างบ้านสร้างเรือนมีลูกมีเต้าในอนาคตให้น้องเขาบ่ได้นะครับนะ ถึงจะมีก็จะเอายังเลี้ยงนะครับคันบ่รวยอีหลีนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นการแต่งดองกับสาวลาววัยทีน เขาก็ต้องคิดถึงอนาคตของน้องเขาบ้างนะครับหรืออนาคตของเขาบ้าง สูงวัยแห่งที่เฒ่าไปหนานะครับหกสิบเจ็ดสิบ จะเป็นภาระของ เขานะครับนะ ถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาก็จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นคือหนุ่มไทยสาวลาววัยทีนนี่ก็คือ แต่งดองกันชั่วระยะหนึ่งจากสามสี่ปีนะครับหาความสุขใส่ตัว บอกง่ายๆก็คืออยากฟาดดากเล็กหน่อยนะครับเว้าตรงๆเลยครับบ่อ้อมค้อมนะครับเฮฟวี่เป็นคนเว้าตรงๆนะครับบ่ได้ลามก คือหนุ่มไทยข้ามไปลาวหลายๆคนไปหาสาวลาวหรือจีบสาวลาววัยทีนนี่ ก็จะฟาดดากเขานั่นแหละ นะครับขอให้จะมาแต่งดองอยู่จัก ปีหนึ่งสองปีก็คุ้มแล้วนะครับเงินประมาณหาหมื่นหรือหรือแสนต้นๆนี่ ใครก็จะไป หาสาวใส่ลายหรือสาวคาราโอเกะ เทื่อละ พันห้าเทื่อละสองพันอยู่ครับนะ ถ้าเทื่อละพันห้าก็ ถ้าเดือนหนึ่งสองเทื่อก็สามพันบาทปีหนึ่งก็สิหลายหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจไปแต่งมาสักหกเจ็ดหมื่นมาอยู่น้ำจากปีหนึ่งสองปีก็ ถือว่าพอใจนะครับความสุขทางกายนะครับ หรือไปที่ปฏิเสธผมบอกว่า บางคนไปเที่ยวลาวไปหาเบิ่งแต่ธรรมชาติหรือไปกินอาหารป่าหรือไปเบิ่งเบิ่งขนบธรรมเนียมประเพณี หรือไปทำบุญซอยเหลือจังสันจังสี่บ่ไปหาผู้หญิงบ่บ่ไปหาฟาดดาก สิมีไผ เถียงผมอยู่อะครับ บางคนว่าเฮ้ยแฮปปี้มั่วหมกมุ่นแต่เรื่องแบบนี้แหละคนเว้าแบบนี้แห้งหมกมุ่นนะครับนะ คุณบ่อยากต้องการ เรื่องบนเตียงมันเป็นปัจจัยที่หก ถ้าบ่มักสิ่งนี้ก็โอ้ นะครับผมบ่เชื่อหรอกว่าเป็นชายแท้นะครับนะ ขนาดสายเหลืองยังเจอเรื่องนี้นี่ปีที่แล้วสึกไปหลาย ถือว่าเป็นคนซะสึกไปแล้ว สึกไปหลายเจ้าอาวาสอยู่บ่ง่ายนะครับ กับพ่อสีกากอไก่นี่แหละ นะครับบ่ว่าฆราวาสบ่ว่า หมู่เฮาบ่ว่า สายเหลืองนะครับนะ กิเลสตัณหามันก็มีทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับคลิปนี้สั้นๆคือว่า คู่นี้นะครับได้เลิกล่ากันแล้วนะครับ ผู้ใดสิรับไม่ต่อพี่นัทก็ไปจีบน้องเขาได้นะครับถ้ารับน้องความเป็นตัวตนของน้องเขาได้ มีเฟซมีไลน์อยู่นะครับเนาะ ไม่มีปัญหาดอกถ้ารับความเป็นตัวตนของน้องเขาได้นะครับนะ ถ้าว่าอยากสร้างอยากแปลงน้ำกันก็ จีบเขาได้นะครับนะบ้านกุดซุ่ง บ้านนี้ก็ผู้เสียผู้สาวหลายนะครับ ช่องนางเอกตุกๆก็หลายนะครับติดต่อผ่านช่องตุกๆก็ได้นะครับเนาะ นี่แหละครับเรื่องราวของหนุ่มไทยสาวลาวผมมาอัปเดตให้ฟัง คู่นี้คือถามกันดูแท้ ผมเลยตัดสินใจทำคลิปซะนะครับนะ เพราะว่าเลิกกันเมื่อเดือนกว่าเดี๋ยวผมก็บ่อยาก บอกความจริงหรอกครับ มันก็จะกระทบกระเทือน ต่อบุคคล ที่เลิกล่ากันสภาพจิตใจเนาะครับเนาะ ผมก็ถามผมดูหลายว่าคู่นี้คือเงียบแท้ผมก็เลยตัดสินใจเอาว่าเว้าซะนะครับด้วยความเคารพขอโทษพี่นัทด้วยนะครับ นะครับออกมาบอกให้ชี้แจงให้ ชัดเจนซะเพราะว่าเฮามันคอนเทนต์สองมาโขงเด้ติดตามเรื่องเล่าหนุ่มไทยสาวลาวรักต่างวัย คู่ใดหลอกต้มกันก็ พาดพิง เว้าให้ มีสติขึ้นมานะครับคู่ใดหักแพงกันก็ส่งเสริมผูกคอต่อแขน คู่ใดเลิกล่าก็อาจจะมาแจ้งให้ทราบแบบนี้นะครับ เพื่อให้หายข้องใจของหลายๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเอาเองนะครับว่าเลิกสาเหตุเพราะหยังนะครับผมก็จะบ่บอกนะครับนะเพราะว่าผมก็บ่รู้คือกันนะครับบ่กล้าถาม ความตื้นลึกหนาบางนะครับนะ หนุ่มไทยสาวลาวอายุห่างกันมันก็จะมี เรื่องเซ็กเรื่องเซิกมาเป็นองค์ประกอบนะครับนะ บางคนมันก็สู้บ่ไหวเขาก็เลิกลากันไปได้นะครับนะให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าคู่นี้เลิกกันเป็นเดือนแล้วครับนะสวัสดีครับ